วันนี้ณหอประชุมที่ว่าการอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาองคมนตรีร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญถุงพระราชทานเครื่องอุปโภคบริโภคกับถุงพระราชทานสำหรับเด็กจำนวนพันชุดไปมอบให้แก่ครอบครัวผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดอุทัยธานีเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนและเป็นขวัญกำลังใจ ในการนี้องคมนตรีได้ร่วมประชุมติดตามการแก้ไขสถานการณ์การเกิดอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดอุทัยธานีโดยมีนายธีรพัฒน์คัชมาศผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานีนายอำเภอและหัวหน้าส่วนราชการต่างๆที่เกี่ยวข้องเข้าประชุมและรายงานการเกิดอุทกภัยรวมทั้งการให้ความช่วยเหลือราษฎรที่ประสบอุทกภัย จากนั้นองคมนตรีเป็นประธานในพิธีมอบถุงพระราชทานเครื่องอุปโภคบริโภคกับถุงพระราชทานสำหรับเด็กให้แก่ครอบครัวผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่อำเภอบ้านไร่ โดยมีผู้ราชการจังหวัดอุทัยธานีและนายอำเภอบ้านไร่เป็นตัวแทนรับมอบ ต่อจากนั้นองคมนตรีได้ลงพื้นที่เชิญถุงพระราชทานเครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบให้แก่ครอบครัวราษฎรที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่ตำบลบ้านไร่อำเภอบ้านไร่จำนวนสามครอบครัวซึ่งครอบครัวผู้ประสบอุทกภัยต่างซาบซึ้งและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเป็นล้นพ้น อำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีได้เกิดฝนตกหนักถึงหนักมากติดต่อกันในพื้นที่เมื่อวันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประกอบกับมีสภาพภูมิประเทศเป็นภูเขาสลับซับซ้อนมีสภาพป่าที่อุดมสมบูรณ์และมีพื้นที่ลาดเอียงจึงทำให้เกิดน้ำฝนสะสมเกิดน้ำป่าไหลหลากและท่วมขังทำให้บ้านเรือนราษฎรสิ่งสาธารณประโยชน์ถนนคอสะพานได้รับความเสียหายและได้รับผลกระทบในหกตำบล สี่สิบสอง หมู่บ้านราษฎรได้รับความเดือดร้อน หนึ่งพันสามสิบห้า ครัวเรือน ปัจจุบันสถานการณ์คลี่คลายแล้วเหลือในพื้นที่ที่เป็นที่ลุ่มต่ำยังคงมีน้ำท่วมขังอยู่